จะมีอยู่ที่สองคนเท่านั้น อย่าให้อายกอดทุกคนเพื่อยืนยันรักกัน ขอบคุณค่ะ
จะสิพ่อใจล่ะเนาะได้ลอกแล้วนะ
มุเจ้าอาจารย์ดนตรี มืออื่นประชุม ประชุมหน้ารถตู้ด่วนเลย
ทำไม
เพราะว่าจะเสนอหัวหน้าผู้ลูกจัดเต้ยเพลงนี้ แต่ว่าพระธิดาเพคะ
จ้า
ม่อมฉันมีเรื่องจะบอก
มีเรื่องหยังแม่นุ่ม
อันเพลงกอดน้องเน่นๆนี่บอกสู้สายใยหยุดร้องเลยพ่อเพคะ
มันหยัง
มันเสียเพลงของพวกลูกเพคะ
ลองได้เลยมันบ่บ่ค่าแขวแม่นบ่
ว่าร้องได้หมดสุด อุ้ย
รจนาจ๋า ผู้ใดมาน่ะ
อุ้ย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  อุ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเสียว พี่น้องเต้าบ้านนะพ่อเราไม่เสียวพี่น้องโคกไง
อันนี้บ้านเสียวตำบลบ้านเสียวอำเภอเบญจลักษ์
พัฒนาได้ผัวไหม
อุ้ย
จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
พัฒนาได้ผัวไหม
อันนี้ตีหาแล้วนะจ้าตีหาละค่
ผัวไม่จังไหน
เอาเป็นดิเรียบย่ำย่ำ
ะ
รจนาก็มีผัวผู้เดียวนี่ล่ะเบิ่งดีๆแม่นุ่ม
มายืนเบื้องไกลๆอย่างนี้
มาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งคือบ่คือไอ้เงาะบ่
โอ้ยจะมาไก่งออีหยังคือรอสูงกว่านี่โอ้ยทั้งสูงทั้งขาวทั้งเงาทั้ง
อืม
อันดำๆไม่ใสสนาทำไมไอ้งออีหลีอ่ะ
อันใดดำ
อันนี้ลงน้ำโขงแล้ว
กินน้ำโขงแล้ว
แม่นแล้ว
สาธุเด้อไหลไปหอดมาเลเซียผมเลิกสุดดำๆนั่นยังมาใส่อีก
เอา
ให้ใส่สุดอีกตลอดไปได้ไอ้งอ
สิบ่คุยไปจัง
พระธิดาเพคะ
จ้า
ฉันรอดวันนี้เห็นม่อมฉันจักเทียได้ไหมคะ
อีหยัง
เตะปากม่อมฉันจักเทียได้ไหมคะ อย่าเอามาใส่อีกเด้อดำดำผู้ขาพ่อมัก
เอาบ่คือกันบ่ คนเดียวกันได้นี่
จังสิละ กูอยากลูกมึงแน่วะ
จนะจ๋า
จ้า
ไอ้ายถือโจ๊ก
เออจังสีนะแม่อันเอื้อยบ้านเลยเกาะ
ไอ้สังทอง
เนี่ยหลอดซื้อไม่กี่บาทเนี่ย ไอ้สังทอง
จ้า
อาดรอรอจังสี เมื่อยบ่ปลาที่หามาจะมอมฉันเป็นต้มสู้กินหรอเพคะ
โอ้ยสิกินได้บ่
ว่า
กินได้แล้วเนาะ
ว่า เมื่อเมียคอยละเฮ็ดเสียบก็มู
เห็ดนัวคือหยังนี่
ถ้าอายุมีเด้อจะมอมฉันไปกับเขาสู้กินเพคะ
จ้า
อันขนมกับน้ำมันนี่กัน แล้วที่เก็บไว้ให้เด้อ
จ้า
ของใครละสูนี่ ของเธอติมอน
บ่แม่น
ของใคร
หม่อนจังไหนซื้อสังทอง
สังทอง
จังไหนนี่
ฮะ เห็นดีๆได้สูเนี่ย
เห็นบ่ หยอดลองเพลงน่ะล่ะก็เลยเป็น มาไอ้สังทอง
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนสัญญาว่าว่าจากกัน
โอ้ย ตั้งแต่เพิ่นใส่เขียวไม่เพิ่นก็ร้องบ่เศร้า อุ้ย
แต่จะใส่เขียวไม่มากเดี๋ยวโอ้ย หมู่บ้านนี่วันศิล
เป็นหยัง
นางหอนอยู่วัดมือผู้ใดใช้เขียวหมาอะไร
ผู้ใดปิดเขียว
เอาขนมอีกแล้วต้นนี้นะ
รจนาจ๋า
จ้า
จ้า
บ่ได้เอิ้นเจ้า
เอิ้นเอิ้นคอยก็จ้าคุณแม่
โอ้
มา มาแท้วันนี้ ไอ้สังทอง
ขอบคุณพระเยเทียนก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ใจสั่นวันนี้รจนาน่ะสิไปต้มปลาให้ไอ้สังทองกินเห็นแซ่บสุดฝีมือเลยเด้อ
จ้า
อันนั้นองค์หญิงองค์หญิง
จ้า
พระเยเทียนเนี่ยเขาคือเป้าหมาย
นะ โอ้ ปลาไอ้สังทอง
เอาเบียร์มาให้อีกทีนึง
อืม
ไปเกินไปขนม เอาลอกเต้ยเต้ย
ถ้าอยากกินทั้งปนอยากกินทั้งต้มอยากกิน
อันนี้ตีหานะจ้ากำลังสิเตยล่านะคะ
จ้า สิใส่เกลือหลายๆเลย ปิ้งปลา
ถือว่าเข้มย้อน
บ้านเสียวตำบลเสียวค่ะอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เข้มกับกินโลด
ที่ห้องไทยบรรยากาศอะไรบ้างนะจ้า
ละฝากคำฝันเอาไว้ ผมได้วันที่ที่ไก่
ว่านอนหรอกล่ะ
ฝากน้ำไว้ดอกบัวที่เห็น
วันมามาลำ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับเพิ่มขี้ให้ผมนะครับผม
อันเด็กน้อยว่างหน้าห้านนะคะ <laughs> จะเด็กน้อยจ้า
โอเคครับผม ไปนะครับครับเตยน้ำกันครับ ขอเสียงคนบางมวลดังๆหน่อยเร็ว อยู่น้ำกันจะสอดแจงด้วยพี่น้องเด้อ ละฝากความฝันเอาไว้ผมในมอนที่ที่ไก่ ฝากน้ำไว้ดอกบัวที่หิน ลูกพ่อไม่ไทยหัวใจศิล ศิลปินหนุ่มน้อยเอาเสียงจอยดอกอ้อยมา ถือเป็นลูกผู้ลามาขออยู่ในใจ แฟน มีถั่วแดงแฟนหมอลำให้ซอยน้ำเหลือสู้ ไว้ ไปกันแบบลำเพื่อนครับพี่น้องครับ ในวันบ้านแฟนมาในรูปแบบลำเพื่อนหลงขาขาว ก่อนน้องกันได้พี่น้องเด้อ สิบนิ้วพนมก้มกราบไปลงตรงใจ ในมอนวิธีไกลลูกพ่อไม่ไทยคนหัวใจศิลป์ อยากสืบตำนานสืบสานศิลปิน ร้องรำทำกินเหมือนเลือดพ่อเคยให้มา รำได้บ่น้อบ่หล่อส่งเสียงบ่ดีในมอนคนนี้ตั้งเราขอความเมตตา มันอยู่ชื่อผมในใจสักคนเถิดนา จากอกพ่อมาฟันฝ่าอยู่ในวงการในมอนกำพร้า แม่มาหลายปีเนิ่นนาน โอ้ยนอนอายคุณในทางสงสารมาคอยเลี้ยงผมมาและยังน้อยๆจนได้ใหญ่มาแฟนไปน้ำตาซอยช่วยหลุนมาเชิญมาจุ่มมาเถิดแม่ลูกมาสู่ด้วยใจเกินร้อยมาสู่ด้วยใจเกินร้อยเป็นนกตัวน้อยโผล่ตกรังเผชิญอยู่ในโลกกว้างเผชิญอยู่ในโลกกว้างอยู่บนเส้นทางของโลกมายา
พุ่นแล้วสอดแจ้งเล็กน้อย
ได้มอนขอบอกแฟนๆทั่วแดนให้ความเมตตาเป็นแรงแสงเทียนนำพาเป็นแรงแสงเทียนนำพาว่ายามลาผมต้องใจ กราบกลางถึงวิญญาณแม่โปรดดูแลลูกหน่อยได้ไหม วิญญาณแม่อยู่ที่ใด วิญญาณแม่อยู่ที่ใดได้มอนที่ไกลสนใจบ่บอกเขาเสียงอ่อนมาวนมา เขาเสียงอ่อนมาวนมาขอวิญญาณแม่ไปหัวหน้าออกใจ และได้ได้เดียวหัวใจเพราะว่าไปทางไหนไปดูฟังกันบ่ ขอความเป็นน้องสาสอนในยกชีวีขอความปราณีแฟนเพลงให้ความเอ็นดู ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศให้การอุ้มชู ขอพรคุณครูอุ้มสู่ความฝัน ดอ ขอเป็นไอแรงใจบ่คอยในมอนผู้น้อยที่ขอสู่ต่อไปเห็นซื้อไว้สิใจแน่ทุกคนเห็นซื้อไว้สิใจแน่ทุกคนลงหมอลำคนตัวนี้สุดก็ด้วยพระคุณท่านก็ด้วยพระคุณท่านทุกท่านและทุกท่าน
คำมั่นสัญญาวันขอแดงที่เลือกแกงกันแน่พี่จ้าเราไม่ยอมรับคำเอาวิวาทำไมพี่มาจากลาน้องไปเรือที่ว่าจนเป็นเกเรรู้ข่าวจะเส กับอยากเข้าใจช่วยบอกน้องทีว่าเพราะอะไรที่จากน้องไปไม่ห่วงใยกันเลยจากเมืองชุมแพพ่อแม่ไม่บอกเพราะไม่ได้ออกปากตามเหมือนเคยก็รักพี่มากจะพี่มาเลยอยากได้ลูกนี้ต้องนั้นคืนไปลูกลาวิงอนพระนาทางแก่ ลูกลาวิงวอนพระธาตุคำแพงช่วยดลใจแฟนกลับบ้านได้ไหมวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศเทพธานิช่วยแฟนคืนไปจะมาแก้บนลูกจะถวายมาผู้ยาน้องสุราหากว่าพบคนที่ลูกรักมากวอนเมืองบนใจคนจนไร้ที่พึ่งพิงจะเดินตามหาทั่วเมืองขอนแก่นถ้าหากว่าแม่ผู้ใดแอบอิงให้ได้พบหากับแฟนตัวจริงสมหวังทุกสิ่งจะกลับเมืองชุมแพ จริงใจแล้วบ่พันแปลเปลี่ยนไปใจน้องมีแต่อายบ่อายสอนผู้อื่นสมจังได้อุ่นตาคอยตามหาให้เว้ากลับคืนมาว่ามีว่ากับน้อง
จ้าคิดอีกไว้สนิทนะคะเนาะคิดหน้าพอกันไหมนะคะ